หลายๆท่านอาจจะคิดว่า ถ้าได้เชิญซินแสที่มีความรู้ในเรื่ององศาที่ส่งผลดีข้ามยุค ที่มีระยะยาวไปจนถึง 40 ปี ก็จะคุ้มค่าที่เชิญมาตรวจสอบฮวงจุ้ยหรือช่วยออกแบบบ้าน สำหรับเหตุการณ์องศาบ้านที่ส่งผลดีข้ามยุคจากฮวงจุ้ยยุค 8 มาสู่ฮวงจุ้ยยุค 9 ที่ซินแสบางท่านได้ให้ลูกศิษย์เลือกซื้อบ้านที่มีองศาด้านหลัง ทิศพิง 210 องศา หันหน้าไปที่ 30 องศา เพราะเป็นบ้านที่จะส่งผลดีข้ามยุค แต่สุดท้ายหลังจากกลางปี 2565 เป็นต้นมา ที่พลังงานได้เปลี่ยนเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุค 9 บ้านที่ด้านหลังทิศพิง 210 องศา กลับกลายเป็นบ้านที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุด สำหรับในฮวงจุ้ยยุคหนึ่งผมได้คำนวณและตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ไม่มีบ้านองศาไหนที่ส่งผลดีข้ามยุค แม้แต่องศาเดียว มีแต่บ้านที่ส่งผลดีในฮวงจุ้ยยุค 9 ธาตุไฟ ก็จะกลายเป็น องศาที่ส่งผลร้ายในฮวงจุ้ยยุคที่ 1 ธาตุน้ำทันที ดังนั้นท่านควรวิเคราะห์ให้ดีว่าซินแสท่านนั้น มีความรู้แตกฉานในหลักพลังงานฮวงจุ้ยจริงหรือไม่ หรือซินแสท่านนั้นใช้หลักการพูดเพื่อโน้มน้าวหลอกล่อให้เกิดการจ้างงานครับ